เรามั่นใจตรงที่ว่าวัตถุดิบเราดีแน่นอนเราไม่เอาเปรียบคนกินแล้วเราทำอาหารเนี่ยเราทำเองแล้วเรื่องวัตถุดิบซื้อเองไม่ผ่านใครทั้งนั้นซื้อเองมา20 ปีก็ซื้อเองเราสั่งเองทั้งหมดกุ้งอะไรสั่งเองหมดเอาง่ายๆวัตถุดิบเราดีเราเป็นคนรุ่นเก่าทำ2 คนกับหุ้นส่วนส่วนใหญ่ก็จะเขียนมือติ๊กน้ำแข็งจนมือหยิกแล้วเวลารวมคนก็นับแบบนับคะแนนนะพอถึง5แล้วก็ขีดถึง5แล้วก็ขีดถึง5แล้วก็ขีดเขียนจนแบบเขียนหนังสือไม่เป็นตัวดังนั้นพอใช้เครื่องตัวนี้ก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นง่ายมากๆเก็บข้อมูลให้เราเสร็จอะไรขายดีอะไรขายไม่ดีบอกหมดเรียบร้อยชื่อสมพิษค่ะเจ้าของร้าน SD หมูกระทะนะคะ ร้านนี้เพิ่งเปิดได้4 เดือนก่อนหน้านี้มีเปิดแล้วอยู่สุขุมวิท71 ปรีดี36แล้วก็เพชรบุรีตัดใหม่3แยกพร้อมพงษ์เปิดมา20 ปี ความแตกต่างก็คือเจ้าของเองก็เป็นอาหารถ้าเราไม่เป็นอาหารนะยากมากเพราะว่าบุคลากรเราบางทีมันไม่แน่นอนมาเราต้องมานั่งสอนเขาเราต้องเป็นอาหารถ้าเราไม่เป็นอาหารยากยากทุกอย่าง เรามั่นใจตรงที่ว่าวัตถุดิบเราดีแน่นอนเราไม่เอาเปรียบคนกินแล้วเราทำอาหารเนี่ยเราทำเองแล้วเราต้องชิมทุกอย่างที่เด็กทำเข้าไปทำเองด้วยส่วนใหญ่อยู่ในครัวแล้วเรื่องวัตถุดิบซื้อเองไม่ผ่านใครทั้งนั้นซื้อเองมา20 ปีก็ซื้อเองเราสั่งเองทั้งหมดกุ้งอะไรสั่งเองหมดอย่างพวกลูกชิ้นน่ะตลาดน่ะเราไม่เอานะไอ้ขาวๆเราไม่เอานะเราออกของทวีวงศ์เลยนะเราจะไม่ได้ออกลูกชิ้นแบบโนเนลตามตลาดนัดธรรมดาเอาง่ายๆวัตถุดิบเราดีอย่างเมื่อวานนี้ก็มีคนมาเขาบอกเขาอยู่เขาเคยไปทานที่เพชรบุรีตัดใหม่เขาไปทานตั้งแต่เขาเรียนศรีนครินทร์ประสานมิตรเขาเห็นชื่อ SD เขาบอกว่าผมทานตั้งแต่ผมเรียนหนังสืออยู่เลยแล้วผมไม่เจอที่นี่นะไม่ใช่เจ้านั้นไหมบอกว่าใช่ใช่ใช่เขาโอ้โชคดีมากเขามานั่งกินก็บอกโอ้เหมือนเดิมเขาบอกน้ำจิ้มอร่อยวัตถุดิบดีเรื่องเตาอ่ะนะเราก็ให้ไวบริการเราก็พยายามใส่ใจลูกค้านะพยายามมองลูกค้าจะเอาอะไรจะเติมทานไหมจะอะไรใส่ใจทุกกระเบียด ปัญหาเดียวคือลูกน้องเขาเข้าออกออกใช้แรงงานต่างด้าวก็ทำบัตรให้พอทำเสร็จบัตรสีชมพูยังไม่ออกเลยไปแล้วก็เป็นอุปสรรคในการทำงานของเราฉะนั้นเราเลยต้องเป็นอาหารทุกอย่างเวลาลูกน้องออกต้องทำเอง สมัยก่อนที่เราทำอยู่เพชรบุรีตัดใหม่อ่ะเราเป็นคนรุ่นเก่าทำ2 คนกับหุ้นส่วนส่วนใหญ่ก็จะเขียนมือติ๊กน้ำแข็งจนมือหยิกแล้วเวลารวมคนก็นับแบบนับคะแนนนะพอถึง5แล้วก็ขีดถึง5แล้วก็ขีดถึง5แล้วก็ขีดแล้วแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะเนี่ยกินน้ำแข็ง20 30 ถัง แล้วอย่างอื่นอีกเยอะแยะเขียนจนแบบเขียนหนังสือไม่เป็นตัวเพราะสมัยก่อน ย้อนกลับไปอ่ะขายดีมาก วัน 200,000 ฉะนั้นพอใช้เครื่องตัวนี้ก็ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นกดรวมยอดให้เราเสร็จอะไรอย่างเงี้ยแหละมันก็ดีตรงนี้แหละเพียงแต่ว่าเราอ่ะเป็นคนรุ่นเก่าเราเป็นคนเทคโนโลยีไม่เก่งเลยไม่เอาเลยไม่ทำพอลูกๆมันมาทำเรามันก็สอนเราแม่ต้องทำได้พอลูกมาสอนก็ทำได้ ก็ทำได้ มันไม่ยากหรอกเพียงแต่ว่าตัวแม่เองไม่รู้ภาษาอังกฤษเท่านั้นเอง ไม่ยากไม่ยากเลย มันก็เป็นภาษาไทยให้เราแหละ อันนี้เราก็ใส่จำเอาบางทีหลานสอนลูกสอนก็เอาปุ่มนี้นะปุ่มนี้นะตรงนี้นะสีนี้นะอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปนั่งแทนเขาเป็นแคชเชียร์แทนเขาเราก็ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ย การติ๊กคนติ๊กอะไรง่ายขึ้นทุกอย่างพวกถึงเทคโนโลยีมันง่ายอยู่แล้วล่ะ ถ้าเราเป็นนะ ง่ายอยู่แล้ว ง่ายมากๆ เก็บข้อมูลให้เราเสร็จอะไรขายดีอะไรขายไม่ดีบอกหมดเรียบร้อย อย่างน้อยๆนะเราไม่ได้ลงข้อมูลอะไรนะ ยังมารวมยอดให้เราตอนปิดร้านได้อะไรเงี้ยเราไม่ต้องมานั่งบวกเลข บวกผิดบวกถูกอะไรเงี้ย ก็แน่นอนยอดมันตรง ระบบนี้มันดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็ทำงานง่าย มันก็รวมให้เราเสร็จ อะไรเราก็กดนิดเดียวเราก็ได้แล้วว่ามันดีอยู่แล้ว สำหรับไอ้พวกเทคโนโลยีพวกเนี้ย